เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศอินโดนีเซียกับ New Honda ADV 160 2026 การกลับมาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันและฟังก์ชันที่อัปเกรดใหม่เพื่อตอบโจทย์ผู้รักการผจญภัยโดยเฉพาะ ไม่ใช่แค่ดีไซน์ แต่ยังมาพร้อมสมรรถนะที่เหนือกว่า ด้วยยางกึ่งอเนกประสงค์ที่พร้อมลุยในทุกสภาพถนน และโช้คหลังแบบ sub-tank ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและควบคุมได้ดีเยี่ยมในทุกเส้นทาง ในด้านความสะดวกสบาย ADV 160 2026 ก็จัดเต็มด้วยหน้าจอเรือนไมล์ TFT ขนาด 5 นิ้วที่ให้ข้อมูลครบครัน และที่ชาร์จ USB Type C ที่พร้อมชาร์จอุปกรณ์ของคุณได้ทุกเวลา นอกจากนี้ยังมีกล่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ 30 ลิตร และชิลบังลมที่ปรับได้ 2 ระดับ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่เป็นรองใคร มาพร้อมระบบไฟท้าย LED รูปตัว X ที่โดดเด่นสะดุดตา และดิสเบรกหน้าหลังที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรก นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกฉุกเฉิน ESS ในรุ่น AABS และสวิตช์ไฟขอทาง ในรุ่น Road Sync เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ เปิดราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 72,500 บาท ส่วนรุ่น Road Sync ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 81,500 บาท จะเปิดตัวในไทยเมื่อไหร่ ราคาเท่าไหร่นั้นต้องมาลุ้นกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม PlayFulRide ได้ทุกช่องทางครับ